ร้อยเอ็ด News Stories.
สวัสดีครับพวกเรานะครับก็เป็น วาย อี ซี ของจังหวัดร้อยเอ็ดกันนะครับก็ผมครับตั้มธีรโชติครับ
ค่ะ บิวบุษยมาศค่ะ เจนพรพัฒน์ค่ะ
วิรุณมงคลศรีสวัสดิ์ครับโรงแรมพิซซ่าการ์เด้น
ครับวันนี้ก็รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติอย่างมากนะครับที่พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในกิจกรรมวันนี้นะครับผมซึ่งก็จะถามว่าเราเป็นคนรุ่นใหม่นะครับก็ไม่อยากจะทอดทิ้งขนบขนบประเพณีหรือว่าวัฒนธรรมต่างๆนะครับที่สืบต่อกันมานะครับแล้ววันนี้ที่เราได้มาดูจังหวัดที่นี่นะฮะก็จะเห็นว่าจังหวัดนะครับได้ส่งเสริมให้กิจกรรมแบบนี้เกิดขึ้นแล้วก็ให้ทุกอย่างนะครับมารวมตัวอยู่ที่นี่ไม่ว่าจะเป็นการตีข้าวนะครับผมการปิ้งปลาการทำอาหารต่างๆนะครับซึ่งเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวน้องบิวนะฮะจะพาไปชมแต่ละบูธว่าวันนี้มีอะไรให้เราดูบ้างไปค่ะน้องบิวเชิญเลยครับ
โอเคค่ะ เชิญค่ะ ค่ะอันแรกก็เป็นปลาช่อนย่างนะคะ หรือที่บ้านเราก็เรียกว่าปลาปลาข้อใช่ไหมคะปลาข้อปลาข้อเผาค่ะ
ถามก่อนว่าอันนี้จับเองหรือเปล่าหรือว่าใครจับมาให้ครับ
อืม
หรือเขาจับมาแล้วซื้อตลาดยังไงฮะ
อันนี้จับเองหรือเปล่าคะ <laughs> อ๋อ
เราเราใช้เราใช้ยังไงกัน
เป็นปลาช่อนที่จับเองด้วยนะคะ
เราใช้ยังไงจับฮะตอนนี้ตอนนี้ ใส่เบ็ดหรือว่าขว้างแหเขาเรียกว่า
เอ่อหว่านแห
หว่านแห
อ่าค่ะหว่านแห
หว่านแห
อ๋อใช้การหว่านแหนะคะน่าทานมากค่ะพี่ตั้ม
แล้ว ครั้งหนึ่งอ่ะได้กี่ตัวครับ
ประมาณสองสามตัว
แสดงว่าอยู่ที่นี่เขาเรียกว่าเป็นแผ่นดินทองแผ่นดินสุวรรณภูมิใช่ไหมฮะ
อืมเป็นอู่ข้าวอู่น้ำใช่ค่ะพี่ตั้ม
สวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ข้าวหลามจ้า
ข้าวหลามจ้า
ข้าวหลามค่ะ
ทำจากอะไรบ้างครับตัวนี้
ข้าวเหนียวค่ะ
แล้วก็
น้ำตาลมะพร้าว
มันมีไส้อะไรไหมครับปกติแล้ว
ไม่มีค่ะ
ถ้าเกิดเราอยากกินไส้ถั่วอะไรอย่างเงี้ยใส่ได้ไหมฮะพวกถั่วดำอ๋อใส่ได้แต่ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะไม่มีไส้
ใส่ได้ค่ะใส่ได้ค่ะ จ้าไม่มีไส้
เป็น original
อ๋อ original วิธี
แบบว่า ข้าวข้าวผสมกับไอ้คุกกับน้ำตาลไอ้น้ำมะพร้าวแล้วก็เอาตอกลงไปแล้วก็เอามาย่าง
แสดงว่าทั้งทั้งข้าวทั้งน้ำตาลทั้งมะพร้าวเนี่ยผสมกันเนี่ยมันจะเกิดความหอมความหวานและความอร่อย
ปิ้ง จ้า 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 จ้า
ความมันด้วย
ไอ้
มันด้วย
ความมันมันด้วยใช่
อ่
มันด้วยหวาน
ไหมครับ
าค่ะ
ด้วย
ใช้ระยะเวลาในการทำ คือการเผานานไหมครับขั้นตอนอย่างเงี้ยครับ
เผานานจ้ะ
เผานานใช่ไหมครับอืม
จ้ะ เผานานถ้า
ประมาณชั่วโมงถึงไหมคะคุณยาย
ถึงจ้ะถึง
ถึงชั่วโมง
ามหน้าเกี่ยว มือกำเคียวสองมือปราดเปรียวโน้มน้าวข้าวรวงหอมมะลิของเราโชดช่วงการตลาดลุลวงส่งออกไปขายหอมมะลิสั่งผลกำไรพวกเราคนไทยพร้อมใจชัยโย ไทยชัยโย ไทยชัยโย ไทยชัยโยพร้อมใจชัยโยให้ก้องโลกา
อันนี้เขาเรียกเล่นอะไรกันอยู่อะคะ
เล่นมอซ่อนผ้าค่ะ
หมอนซ่อนผ้าเขาจำกัดไหมคะว่าว่าแต่ละครั้งต้องมีผู้เล่นกี่คน
ไม่ค่ะ
เยอะเท่าไหร่ก็ได้งั้นพี่จ๊อบขอเล่นด้วยนะคะ ตุ๊กตาอยู่ เขาจะตีหลังแตก หมอนซ่อนผ้าตุ๊กตา อยู่ข้างหลัง อันนี้พี่แจ๊บต้องเป็นต่อใช่ไหม
มือกำเคียวสองมือปราดเปรียวโน้มน้าวข้าวรวงหอมมะลิของเราโชดช่วงการตลาดลุลวงส่งออกไปขายหอมมะลิสั่งผลกำไรพวกเราคนไทยพร้อมใจชัยโย ไทยชัยโย ไทยชัยโย ไทยชัยโยพร้อมใจชัยโยให้ก้องโลกา ไทยชัยโย ไทยชัยโย ไทยชัยโยพร้อมใจชัยโยให้ก้องโลกา
สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าตอนนี้ตั้มกับน้องบิวนะครับก็จะมาอยู่ในขั้นตอนของการสาวไหมใช่ไหมครับคุณแม่ซึ่งไหมตัวเนี้ยครับก่อนจะได้มาเป็นอย่างเงี้ยเราจะต้อง มีขั้นตอนการ ปลูกไหมก่อนใช่ไหมคุณแม่ครับ
มีขั้นตอนปลูกมอนปลูกปลูกมอนเลี้ยงม่อนเลี้ยงไหม
ครับ อืม
แล้วก็เอามอนมอนมามาเจียมอน
ครับ
แล้วก็ เวลาเราเกลือเราก็ เก็บมอนมาแล้วก็มาเกลือแล้วก็เอาใส่กระด้งไว้
อืม
เวลามันสุกมาเราก็เอามาสาวอย่างนี้แหละ อ่า
แสดงว่าที่ที่เป็นลูกๆออกมาอย่างเงี้ยครับ ก็จะออกมาเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยเลยใช่ไหมครับผมที่ผมอยากจะให้น้องสาวผมลองลองทำดูได้ไหมครับตัวนี้ ได้ใช่ไหมครับอ่าคุณยายคุณแม่ลองสอนแล้วนะคุณยายครับ
ขยับมาตรงแรง จ้ะ อ่ะดึงมาเลย เออเอาตัวนี้ที่แบบนี้ไว้
อันนี้คือสาวใหม่ของแท้นะครับยังสาวอยู่ <laughs> ยังสาวอยู่ ดึงสายมาดึง น้องบิวยากไหมครับ
อ๋อไม่ยากเลยค่ะพี่ตั้มแต่ว่าก่อนหน้านี้ไม่รู้ขั้นตอนว่ายากไหมแต่ตอนนี้ไม่ยากค่ะ
เพราะว่าพี่ตั้มเองคิดว่ากว่าจะเป็นผ้าไหมผืนหนึ่งนะครับมันมีทั้งขั้นตอนการผลิต
ใช
แล้วก็ขั้นตอ่นการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้เรายังเห็นแค่การคัดสรรของเส้นไหมแต่ว่าเรายังไม่เห็นในการ ในการถักทออีก
ถักทอใช่ค่ะ
คิดว่ามันน่าจะ น่าจะยาก
น่าจะยากพอสมควรค่ะพี่ตั้มกว่าจะได้เป็นผ้าไหมผืนหนึ่งค่ะที่ให้เรานุ่งแล้วก็สวมใส่ค่ะ
ใช่ไหมครับ อืม ครับ ครับผม
ข้าวพันงามเหลืองอรามเมื่อยามหน้าเกี่ยว มือกำเคียวสองมือปราดเปรียวโน้มน้าวข้าวรวงหอมมะลิของเราช่วยช่วงการตลาดลุลวงส่งออกไปขายหอมมะลิสั่งผลกำไรพวกเราคนไทยพร้อมใจชัยโย ไทยชัยโย ไทยชัยโย ไทยชัยโยพร้อมใจชัยโยให้ก้องโลกาไทยชัยโย ไทยชัยโย ไทยชัยโยพร้อมใจชัยโยให้ก้องโลกา
ร้อยเอ็ด News Stories.